สวัสดีนะครับ คุณลูกค้าทุกคนนะครับที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ หรือเดินช้อปปิ้งในโรบินสันไลฟ์สไตล์ ราชบุรีนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่นะครับในเนื่องจาก Oppo นะครับมีผลิตภัณฑ์สินค้ามาใหม่ครับคือมือถือเปิดตัวใหม่นั่นเองนะครับ ในเรื่องของรุ่นนะครับเป็น Reno 8T ครับ 5G ตัวนี้นะครับก็คือมีสเปคคร่าวๆ เดี๋ยวติ๊กจะมาพูดให้ฟังนะครับ ในเรื่องของหน้าจอ หน้าจอตัวนี้ครับจะได้อยู่ที่ 6.7 นะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ สามารถใช้งานสู้แสงข้างนอกได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเอามือไปปลดป้องแสงแดดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีสันนะครับ ตัวนี้แสดงสีสันได้ถึง 1,000 ล้านสีเลย สามารถรับชมคอนเทนต์ ดูวิดีโอ หรือดูรูปภาพเนี่ยได้smooth สมจริงเหมือนกับสายตาที่ตาเราเห็นนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับยังได้หน้าจอ refresh rate สำหรับคนที่ชอบเล่นแอปพลิเคชันนานๆ เลื่อน feed ต่างๆนะครับ ตัวนี้ได้ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์นะครับ สามารถเลื่อน feed ต่างๆ โดยที่ไม่สะดุดได้เลย ต่อมานะครับในเรื่องของดีไซน์ ดีไซน์ตัวนี้นะครับจะเป็นขอบจอโค้งนะครับ โค้งทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ตัวนี้สามารถจับถนัดกระชับมือเลย เวลาที่เราใช้งานนะครับทำให้เราอ่ะใช้งานได้เป็นระยะเวลานานโดยที่ไม่เมื่อยมือนั่นเองนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวนี้นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากตัว high-end ของเรานะครับราคา 30,000 กว่าบาท ตัวเนี้ยหน้าจอตัวนี้นำมาใส่ในราคาหมื่นต้นๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจลองเข้ามาเลือกชมดูก่อนได้นะครับ ต่อมาในเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับสำหรับสายที่ชอบถ่ายรูป ถ่ายเซลฟี่ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับคือ Oppo นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับ เรื่องสเปคมาให้นะครับ ในเรื่องของ การถ่ายภาพนะครับ กล้องหลังเนี่ยตัวนี้นะครับให้สูงถึง 108 ล้านเลย สามารถถ่ายภาพได้คมชัดชัดเจนนะครับ เวลาที่ลูกค้าไปเที่ยวตามวิวต่างๆ เก็บภาพบรรยากาศมาไว้ในมือถือของเรา ตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ตัวนี้นะครับ 108 ล้านชัดยังไง เวลาที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วครับ เวลาที่เรา crop รูปเฉพาะส่วนอะ ภาพไฟล์ในรูปนั้นนะยังไม่มีการแตกหรือเบลอเลยนะครับ สามารถ cap แล้วซูมแล้วทำเป็นอีกภาพหนึ่งได้เลย และนอกจากนี้นะครับเรายังมาพร้อมกับอีก 2 เลนส์นะครับ ในเรื่องของการถ่ายภาพเรายังไม่หมดเท่านี้ การถ่ายภาพของเรามาพร้อมอีก 2 เลนส์คือเลนส์ไมโครนะครับ ก็คือเลนส์จุลทรรศน์ของเรานั่นเองสามารถ AMOLED นะครับ สามารถใช้งานสู้แสงข้างนอกได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเอามือไปปลดป้องแสงแดดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีสันนะครับ ตัวนี้แสดงสีสันได้ถึง 1,000 ล้านสีเลย สามารถรับชมคอนเทนต์ ดูวิดีโอ หรือดูรูปภาพเนี่ยได้smooth สมจริงเหมือนกับสายตาที่ตาเราเห็นนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับยังได้หน้าจอ refresh rate สำหรับคนที่ชอบเล่นแอปพลิเคชันนานๆ เลื่อน feed ต่างๆนะครับ ตัวนี้ได้ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์นะครับ สามารถเลื่อน feed ต่างๆ โดยที่ไม่สะดุดได้เลย ต่อมานะครับในเรื่องของดีไซน์ ดีไซน์ตัวนี้นะครับจะเป็นขอบจอโค้งนะครับ โค้งทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ตัวนี้สามารถจับถนัดกระชับมือเลย เวลาที่เราใช้งานนะครับทำให้เราอ่ะใช้งานได้เป็นระยะเวลานานโดยที่ไม่เมื่อยมือนั่นเองนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวนี้นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากตัว High End ของเรานะครับราคา 30,000 กว่าบาท ตัวเนี้ยหน้าจอตัวนี้นำมาใส่ในราคาหมื่นต้นๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจลองเข้ามาเลือกชมดูก่อนได้นะครับ ต่อมาในเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับสำหรับสายที่ชอบถ่ายรูป ถ่ายเซลฟี่ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับคือ Oppo จะจัดหนักจัดเต็มนะครับ เรื่องสเปคมาให้นะครับ ในเรื่องของ การถ่ายภาพนะครับ กล้องหลังเนี่ยตัวนี้นะครับให้สูงถึง 108 ล้านเลย สามารถถ่ายภาพได้คมชัดชัดเจนนะครับ เวลาที่ลูกค้าไปเที่ยวตามวิวต่างๆ เก็บภาพบรรยากาศมาไว้ในมือถือของนะครับ แน่นอนค่ะในเรื่องของหน้าจอ หน้าจอตัวนี้ให้หน้าจอมาใหญ่นะคะ อยู่ที่ 6.7 นะคะ เป็นหน้าจอ AMOLED นั่นเองนะคะ สามารถใช้งานในที่แสงจ้าได้นั่นเองนะคะและนอกจากนี้เรายังได้ค่า refresh rate นะคะสำหรับคนที่ชอบเล่นแอปพลิเคชัน หรือว่าเรื่อง feed ข่าวต่างๆเนี่ยได้ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์นั่นเองนะคะ สามารถเลื่อนกันให้ลื่นไหลกันไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ หน้าจอสีสันนะคะ ตัว AMOLED ของเรานะคะ สามารถแสดงสีสันได้ถึง 1,000 ล้านสีนั่นเองนะคะ ทุกสีที่ตาเราเห็นนะคะ ตัว Reno 8 5G เนี่ยสามารถแสดงออกมาให้ทุกคนเห็นได้นะคะ ว่าสีเนี้ยคือตรงตามที่ตาเราเห็นปกติเลย ต่อมาในเรื่องของกล้องนะคะสำหรับ คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงต่างๆนะคะ ที่ชอบสายถ่ายภาพ เก็บภาพกางเต็นท์นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยเพราะว่าเขาให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 108 ล้านนั่นเองนะคะ ตัวนี้ตัว 108 ล้านเนี่ยสามารถถ่ายได้นะคะ แล้วก็ซูมแคปภาพโดยที่ไม่เสียรายละเอียดอีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้เราจะมีโหมดในการถ่ายภาพต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่อยากได้แบบว่าถ่ายเหมือน feel อยู่กับ ฉากโรแมนติกเกาหลี ช่วงใดช่วงหนึ่งเนาะอันนี้ก็ยังมีเป็น portrait bokeh มาให้นะคะ สามารถเบลอดวงไฟ สามารถทำให้ภาพเนี้ยดูโดดเด่น แล้วก็สามารถลงโซเชียลได้